ใครกำลังมองหารถเก๋งขนาดกลางครับไว้ใช้งานครับสภาพนางฟ้าครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทครับต้องคันนี้ครับ Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ครับปี สองพันสิบแปด ครับรถสภาพนางฟ้าครับจากในงานปลดระวางครับกับเจ้าของแค่เดียวนะครับในส่วนของตัวโฉมรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับเบนซินครับของตัว Duo วี ที ไอ ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรครับรหัสเครื่องครับ หนึ่ง แซด อาร์ เอฟ บี ดี ครับพร้อมขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับแม็กกะลอน สิบหก นิ้วเดิมโรงงานนะครับได้นานเบรกดิสครับสี่ล้อพร้อมกับยางปีใหม่ครับปี สองพันยี่สิบสอง เส้นสายงานด้านข้างงานบอดี้เดิมๆครับพร้อมกระจกมองข้างเป็นงานปรับพับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวให้พร้อมครับงานด้านท้ายเดิมๆนะครับพร้อมกับงานไฟท้ายของตัว แอล อี ดี Light Guiding พร้อมการเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ สอง จุดนะครับภายในนะครับจะได้งานครับเบาะหนังนะครับสีครีมเบาะแท้เดิมโรงงานนะครับพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับมีปุ่ม push start ให้พร้อมพร้อมระบบของตัวเกียร์ ซี วี ที เจ็ด Speed ครับระบบแอร์แบ็กด้านในมีให้เจ็ดจุดนะครับห้าพารับชมกับรถเก๋งครับ ขนาดกลางครับผ่อนสบายเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทค่ะคันนี้ครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวดูให้ละเอียดครับไปชมกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถ Altis มือสองนะครับช่องที่เป็นส่วนรวมของตัวรถ Altis คัดเกรดคัดคุณภาพนะครับวันนี้ครับเราอยู่ที่โกดังสามครับของทางสาขาหนึ่งครับสำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ใครกำลังมองหาครับรถเก๋งขนาดกลางนะครับไว้ใช้งานนะครับสภาพนางฟ้านะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับกับคันนี้ครับ Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ครับปี สองพันสิบแปด ครับรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆครับคันนี้กับเจ้าของแค่เดียวนะครับแหล่งที่มาของคันนี้ครับเป็นของตัวบริษัทของตัวอาคเนย์แคปิตอลนะครับคันนี้สามารถเช็คบัตรศูนย์แหล่งที่มาได้นะครับลูกค้าแค่ดีๆฟรีดาวน์คันนี้จัดได้เต็มเลยครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพันหนึ่ง เท่านั้นสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ตรงซอยเสียไทยนะครับหกสิบแปดนะครับแยกหนึ่งครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถนะครับเหลือไฟแนนซ์นะครับกับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามนะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้นะครับดอกเบี้ยของเราครับเริ่มต้นนะครับสี่ปีครับ สองจุดเจ็ดเก้า ครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับเจ็ดปีครับดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพันหนึ่ง เท่านั้นเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้าตามต่างจังหวัดนะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับเราแถมฟรีครับบริการบิลสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีนะครับก่อนเริ่มนะครับฝากกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามนะครับรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถ Altis มือสองนะครับเริ่มจากข้างหน้ากันเลยครับคันนี้ในส่วนตัวรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นของตัวเครื่องยนต์นะครับ เบนซินของตัว Duo วี ที ไอ ตัวใหม่ครับขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับรหัสเครื่องครับ หนึ่ง แซด อาร์ เอฟ บี ดี นะครับพร้อมขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าแรงบิดครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย ห้าจุดเจ็ด นิวตันเมตรครับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับคันนี้เฉลี่ยครับการใช้งานครับตกอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก กิโลต่อลิตรนะครับขึ้นอยู่ของการใช้งานพื้นที่ครับว่าขับเข้าไปในเมืองหรือในส่วนของตัวนอกเมืองนะครับในส่วนของรายละเอียดของตัวด้านหน้านะครับรุ่นของตัว G ครับได้ไฟหน้านะครับที่เป็นงานไฟ multi-reflector นะครับตัดด้วยงานของตัวงาน โครเมียมปีกนกครับสองชั้นนะครับพร้อมโลโก้นะครับของตัว Toyota มาพร้อมกับงานไฟ daytime ของตัว แอล อี ดี สี่หลอดเรียงแล้วนะครับกระจังด้านหน้าสภาพเดิมๆนะครับคันนี้ อาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับของการใช้งานนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวผมทำการริ้วขัดริ้วรอยเล็กๆน้อยๆครับคันนี้ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับกระจังด้านหน้าสภาพเหมือนเดิมมาพร้อมกับงานทะเบียนครับเจ็ดกวนะครับหกหกศูนย์เจ็ดทะเบียนสวยๆครับของกรุงเทพมหานครถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถเก๋งครับขนาดกลางที่ได้ฉายาคำว่าอึดถึกทนนะครับอันนี้สามารถโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้งนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม นะครับหรือ add ไลน์หาผมเบอร์นี้ได้นะครับให้ดู detail ของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับให้ดูริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีการใช้งานของตัวรถมือสองมากนะครับแต่ให้ดูฝากระโปรงเดิมๆสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรงเดิมๆนะครับรถของเราเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบสาม ปีนะครับเรามีทีมงานครับของการคัดเช็คมา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเรารับซื้อคืนครับเต็มจำนวนกระจกด้านหน้าแนบชิดเหมือนเดิมปกติครับคันนี้มาพร้อมกับงานเบรกดิสทั้งสี่ล้อได้แม็กคันลอยสี two-tone ครับแม็กสิบหกนิ้วเดิมโรงงานได้ยาง Bridgestone ครับปีใหม่ครับปี สองพันยี่สิบสอง ครับสัปดาห์ที่ สามสิบหก ของตัวการผลิตนะครับ ในส่วนของตัวรุ่นนี้นะครับมาพร้อมระบบของตัวเบรก เอ บี เอส ครับป้องกันการล้อลื่นไถลครับมีระบบของตัว อี บี ดี ครับกระจายแรงเบรกของตัว วี เอส ซี นะครับในการป้องกันการลื่นไถลของตัวล้อนะครับสภาพหน้ายางเดิมๆนะครับความลึกของตัวดอกยางครับเดิมๆไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวของตัวหน้ายางแม็กครับริ้วรอยนะครับแทบจะไม่มีครับในส่วนตัวงานปีรอยฟุตบาทนะครับโช้คด้านหน้าแห้งๆครับเดิมๆนะครับ จากโรงงาน mark สีแต้มสีนะครับยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมดครับยังอยู่ชัดเจนครับโลโก้หรือแบตของตัวเครื่องยนต์นะครับเบนซินของตัว Duo วี ที ไอ ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรยังมีติดตั้งให้ด้านข้างครับอยู่ทั้งสองฝั่งงานด้านข้าง body เดิมๆนะครับกระจกแท้นะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปีหน้านะครับปีหกเจ็ดอยู่แล้วนะครับคันนี้ติดตั้งงานฟิล์มด้านหน้าครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แล้วนะครับกันสาดคันนี้ครับถ้าลูกค้ามาดูผมทำการติดตั้งแถมงานกันสาดให้ประตูทั้งสี่บานกระจกมองข้างมาพร้อมกับงานปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับเส้นสายงานด้านข้างงาน body เดิมๆนะครับคันนี้ด้ามจับงานประตูนะครับตัดขอบด้วยงานสีโครเมียมนะครับกระจกแท้เดิมโรงงาน ประตูทั้งสี่บานนะครับมีระบบของตัว auto alarm นะครับบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างให้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวภายในครับจะได้งานเบาะหนังสีครีมเบาะสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับถ้าเบาะมีรอยยุบนะครับจะทำการเสริมงานเบาะตรงนี้ให้แต่ให้ดู detail ของตัวงานเบาะนะครับเบาะสภาพเดิมๆสวยๆคันนี้เดี๋ยวผมทำการขัด เก็บลายของตัวงานเบาะให้ตัดด้วยงานตะเข็บด้ายงานสีขาวเบาะปรับสภาพเดิมๆด้านในมาพร้อมกับงานสี two-tone นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับพร้อมเครื่องเล่นของตัว ซี ดี สอง ดี แล้วนะครับแอร์ใช้งานง่ายๆเลยพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ นะครับเจ็ด speed นะครับ ให้ดูด้านหน้าครับของตัวงานเสา A ฝั่งซ้าย หัวน็อตเหลี่ยมกลมเดิมๆนะครับด้านในไม่มีรอยการขันของตัวงานชุดประแจนะครับดูได้จาก detail ตัวรอยโครงสร้างนะครับ รอยเป็น arc กลมๆเชื่อมจากครับ robot จากงานสปอตเป็น arc กลมๆเดิมๆทางด้านบน และก็งานของตัวงานด้านข้างนะครับผมทำการแกะให้ดูเลยสปอตเป็น arc กลมๆเดิมๆนะครับคันนี้ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับอ่าให้ดูนะครับรถนะครับมาจากบริษัทของตัวอาคเนย์แคปิตอลนะครับคันนี้รถมือเดียวครับครับสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับไม่มีประวัติของการพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักข้อดีของตัวรถในงานนะครับคันนี้สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้ครับมีการเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวตามรอบอยู่แล้วนะครับ แผงประตูด้านหน้านะครับตัดด้วยงานสี two-tone มีวัสดุ soft touch ให้นะครับด้ามจับงานประตูเป็นงานสี silver นะครับระบบ center lock ประตูทั้งสี่บานที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้พร้อมกับงาน tweeter นะครับแผงประตูด้านหน้า ให้ดูนะครับ detail ของตัวงานแผงประตูด้านหน้าตะเข็บซิลิโคนครับเดิมๆดูได้จากรอยจิกที่ผมทำการจิกเข้าไปครับ ตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับคันนี้ถ้ารถมีการเก็บงานสีมานะครับตะเข็บซิลิโคนจะแข็งนะครับไม่เหมือนกับตะเข็บซิลิโคนที่ทำการจิกรอยเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับรอยเม็ดอาร์ค กลมๆเดิมๆงานแผงประตูเดิมๆนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวงานเสาบีฝั่งซ้าย หัวน็อตเหลี่ยมเดิมๆคมๆสวยๆครับด้านบนงานด้านล่างนะครับสติ๊กเกอร์ครับ มีอยู่ชัดเจนเลขตัวถังครับ เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สาม ลงท้ายด้วย สี่ ห้า แปด แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ครับคันนี้ผลิตที่ประเทศไทยครับปี สองพันสิบแปด ครับของตัวเดือนออกัสครับเดือนสิงหานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัว detail แผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายครับดูได้เลย งานเดิมๆนะครับ ในส่วนของตัวภายในนะครับสะอาดสะอาดเลยเบาะด้านหลังงานสีครีมเหมือนกันรองรับของตัว ISOFIX ให้แล้วทั้งสองฝั่งมีหมอนรองคอให้ครับพร้อมกับงานสาย seat belt นะครับเอายิงโจ้มีให้ด้านข้างของตัวเบาะบุคคลที่ขับไอ้คนที่นั่งด้านข้างครับโทษทีครับ พอร์ตของตัว ยู เอส บี ครับมีให้สองพอร์ตขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับงาน headroom ครับเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับถลอกหรือรอยขีดข่วนของตัวรอยงานปากกาด้ามจับบุคคลขึ้นด้านหลังนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับพร้อมกับงานไฟคอนโซลนะครับ ให้ดู detail ของตัวหัวน็อตของตัวแผงของตัวด้านหลังฝั่งซ้ายหัวน็อตเรียนเหมือนเดิมคมๆไม่มีรอยการขันของตัวงานชุดประแจรอยสปอตเป็น arc นะครับ ขออนุญาตทำการแกะให้ดูเลยสปอตเป็น arc กลมเดิมนะครับเชื่อมจาก robot จากโรงงานนะครับทางด้านบนและก็งานด้านข้างนะครับสปอตเป็น arc เดิมๆนะครับคีบ robot ยังอยู่ ชัดเจนนะครับคันนี้ เครื่องยนต์นะครับในส่วนตัวระบบของตัวครับการจุ่มสีครับจะมีการคีบของตัวระบบของตัว robot นะครับจะไม่มีในตัวโรงงานสีทับมาตรงนี้นะครับ ลูกเจาะกลมเดิมๆนะครับงานเสาซีเดิมๆ body เดิมๆนะครับคันนี้แผงประตูด้านหลังนะครับมีที่วางขวดน้ำนะครับมีปุ่มล็อกเต็กให้พร้อมนะครับตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับ การจิกให้ดูตะเข็บซิลิโคนเดิมๆ แผงประตูงานเดิมๆในส่วนของแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายครับให้ดูนะครับ detail ของตัวแม็กฝั่งซ้ายนะครับ คันนี้ได้งานเบรกดิสทั้งสี่ล้อนะครับยางได้ยาง Bridgestone ครับทั้งสี่ล้อผมทำการตรวจสอบให้แล้วยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับของ Bridgestone นะครับทั้งสี่ล้อนะครับสภาพแม็กเดิมๆไม่มีรอยฟุตบาทนะครับ ความลึกของตัวดอกยางยังสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับ คันนี้ครับรองรับน้ำมันครับที่เป็นเก้าซอฮอลครับเก้าหนึ่งเก้าห้าครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบห้าครับตรงนี้เติมได้หมดนะครับงานไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานไฟท้ายจะได้งานไฟแดงของตัว แอล อี ดี Light Guiding ให้พร้อมนะครับพร้อมกับงานฝาท้ายตัดตัดด้วยงานสีโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้ของตัวแบตของตัว Corolla Altis ของตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับพร้อมกับงานเซ็นเซอร์ด้านหลังครับมีติดตั้งให้แล้วสองจุดพร้อมกับงานไฟทับทิมนะครับ แล้วก็งานไฟเบรกด้วยสามของตัวงานด้านท้ายกระจกนะครับกระจกแท้เดิมนะครับคันนี้จากโรงงานนะครับมีลวดฉนวนตัวไล่ฝ้าให้พร้อมนะครับในส่วนของตัวงานนะครับฝาท้ายคันนี้สามารถทำการเปิดโดยอัตโนมัติครับผ่านทางกุญแจ keyless หรือกุญแจรีโมทได้นะครับ หรือสามารถทำการเปิดทาง manual ท่านใดครับของ อ่าเบาะบุคคลที่นั่งขับได้ให้ดูงานฝาท้ายเลยฝาท้ายเดิมๆนะครับคันนี้ detail งานฝาท้ายเดิมๆหัวน็อตไม่เราขยับนะครับรูเจาะกลมคมสวยๆนะครับตะเข็บซิลิโคน เดิมๆนะครับ ให้ดูรายงานฝั่งซ้ายหัวน็อตเรียงคมๆเดิมๆรอยร่องน้ำรอยสปอตเป็นอาร์คกลมเดิมนะครับด้านในห้องอุตสาหเก็บของด้านหลังห้องขวางเลยสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้ถึง สองถึงสาม ใบนะครับ ในส่วนของตัวล้ออะไหล่นะครับชุดประแจแม่แรงดูนะครับมีให้พร้อมนะครับดูได้จากทางซีลอยมะพร้าวนะครับด้านหลังครับ ท้ายนะครับรอยเป็นอาร์คกลมเดิมนะครับไม่มีการชนท้ายนะครับหรือการชนโครงสร้างการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับดูได้จากตัวซีลอยทางมะพร้าวงานด้านท้าย เดิมๆนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวงานฝั่งขวาครับให้ดูเลยงานไฟฝั่งขวาแท้เดิมต้องเป็นของตัวไทยโคอิโตะนะครับ งานสีเดิมๆ body เดิมๆครับคันนี้ แม็กฝั่งขวานะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมทำการขัดริ้วรอยของตรงงานแม็กให้แต่ยางได้แปลงปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นความลึกตัวดอกยางยังสามารถใช้งานได้ยาวๆแผงประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับ ในส่วนของตัวน็อตนะครับให้ดูหัวน็อตไม่มีรอยการขันหรือการถอดของตัวงานชุดประแจงาน body เดิมๆรอยเม็ดอาร์คกลมเดิมนะครับเชื่อมจาก robot นะครับจากโรงงานด้านบน และก็งานของโรงงานด้านข้างนะครับเป็นอาร์คกลมเดิมนะครับที่ robot ยังอยู่ชัดเจนนะครับงานเสาซี body เดิมๆสีเดิมๆนะครับเบาะด้านในสะอาดสะอ้านเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการเก็บขัดริ้วรอยของตรงงานเบาะให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ต่อมาแผงประตูด้านหน้านะครับงาน body เดิมๆนะครับ ริ้วรอยแม็กด้านหน้านะครับสภาพเดิมๆสวยๆครับมาพร้อมกับยางปีใหม่ๆของ Bridgestone ทั้งสี่ล้อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับความลึกของยางชายังสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับโช้คด้านหน้าแห้งเดิมโรงงานนะครับ mark สีแต้มสีอยู่ครบครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คนะครับซึมล้อพลาสติกนะครับการยึดของตัวหมดครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับคันนี้ มาพร้อมระบบของตัว Smart Entry ของตัวแผงประตูให้แล้วนะครับกระจกแท้เดิมโรงงานประตูทั้งสี่บานพร้อมทำการเช็คตรวจสอบให้แล้วนะครับ ภายในนะครับสะอาดเลยคันนี้นะครับ มาพร้อมกับครับในส่วนของตัวงานเสาเอนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับหรือการขันของตัวงานชุดประแจนะครับ ดูได้จาก detail ของตัวรอยเม็ดอาร์นะครับกลมเดิมเชื่อมจาก robot นะครับ จากโรงงานนะครับ ทางด้านบน แล้วก็งานของตัวงานด้านข้างนะครับสปอตเม็ดอาร์กลมเดิมนะครับ งานเสาบีหัวน็อตไม่รอยขยับนะครับ ด้านบน งานด้านข้างนะครับ สติ๊กเกอร์ของการตะลมยางครับ มีให้เบาะด้านในนะครับ มาพร้อมกับงานเบาะหนังสีครีมเบาะปรับได้หกทิศทางเบาะบุคคลที่ขับนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้สวยๆครับ มีระบบของตัว airbag ด้านหน้านะครับให้นะครับ มาพร้อมระบบของตัวปุ่มนะครับ Engine Start Stop นะครับกุญแจเป็นกุญแจของตัว keyless ให้แล้วนะครับต้นที่แจ้งไปนะครับ ก่อนเริ่มทำการสตาร์ทนะครับทำการเหยียบเบรกก่อนเริ่มการสตาร์ทของตัวปุ่ม Engine Start Stop นะครับจบพับเป็นงานปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับคันนี้จะได้จกพับไฟฟ้าให้พร้อมนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จกพับไฟฟ้า แผงประตูด้านข้างนะครับคันนี้มาพร้อมระบบของตัว One Touch Auto ครับกระจกลงไฟฟ้า One Touch Auto บายบุคคลที่ขับนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นขึ้นลงปกตินะครับด้านหลังใช้งานขึ้นลงปกติใช้งานได้ปกตินะครับ ทั้งสี่บานนะครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดไมล์ของคันนี้ครับ มีหน้าจอดิจิตอลครับการใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสอง โลนะครับรถ หก ปีครับเฉลี่ยการใช้งานอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับ ถือว่าไม่เยอะมากเกินไปนะครับคันนี้ในส่วนของด้านคอนโซลด้านหน้านะครับ ตัดด้วยงานช่องแอร์ที่เป็นงานวงแหวนนะครับ ตัดขอบด้วยงานสีบรอนซ์สวยๆคอนโซลด้านหน้านะครับขึ้นรูปด้วยงานของตัวหมุนนุ่มนะครับ คอนโซลด้านหน้าพิมพ์แผงนาฬิกาให้พร้อมพร้อมเครื่องเล่นของตัว ซี ดี สอง ดิน เล่นแทน ซี ดี สอง ดินได้มีพอร์ตของตัว ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้แล้วนะครับแอร์ใช้งานง่ายๆเลยแอร์ manual ปรับได้ สี่ ระดับนะครับ พร้อมพอร์ตของตัว Power ครับขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ และระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น Super ซี วี ที ไอ เจ็ด Speed นะครับ สามารถเล่นระบบของตัวเกียร์นะครับ manual ได้ปกติเลย ในส่วนตัวเบรกมือนะครับเบรกมือ manual ใช้งานได้ปกติที่พักแขนตรงกลางมีให้นะครับ พร้อม U-box ตรงกลางนะครับ เกียร์ลิ้นชักมีให้เหมือนเดิมนะครับ รถคันนี้สภาพเดิมสวยจากหน่วยงานนะครับ ของตัวอ่าอาคเนนะครับแคปิตอลนะครับคันนี้เลขตัวถังครับ เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สามครับลงท้ายด้วย แปดแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับคันนี้กับรถปี สองพันสิบแปด กับ Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุด หก จี ครับ ปี สองพันสิบแปด กับเลขไมล์แท้เดิมนะครับ เราไม่มีกอไมล์รถจากหน่วยงานปลดระวางครับ ข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางที่แจ้งไปครับเบื้องต้นนะครับ ข้อดีนะครับ มีการเข้าเช็คตรวจสอบเช็คระยะวัดศูนย์นะครับคันนี้มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวตลอดนะครับ ในส่วนของตัวระบบของตัวความปลอดภัยคันนี้ครับมีระบบของตัวความปลอดภัยให้มากกว่าถึง เจ็ด จุดครับด้านหน้ามีให้ สาม จุดด้านข้างข้างบนครับแล้วก็งานของตัวด้านท้ายมีงานระบบของตัว Airbag ให้อีก สอง จุดนะครับ ในส่วนของตัวแผงบังแดดด้านข้างมีกระจกให้นะครับพร้อมไฟคอนโซลมีให้นะครับ คอนโซลตรงกลางด้านหน้ามีให้สองจุดนะครับพร้อมกับแผงบังแดดบางคนที่ขับมีกระจกให้อีกเช่นกันนะครับพร้อมกับไฟ มีให้หนึ่งจุดนะครับ กระจกมองหลังเป็นงานตัดแสง manual นะครับพร้อมกับกล้องมองหน้าติดตั้งมาให้แล้วนะครับคันนี้ ลูกค้าไม่ต้องทำการติดเพิ่มนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจหรือกำลังมองหาครับรถเก๋งขนาดกลางไว้ใช้งานครับผ่อนสบายๆครับเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพันหนึ่ง นะครับคันนี้ครับกับ Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ครับรถสภาพนางฟ้าเดิมสวยครับจากหน่วยงานครับอ่าอาคเนย์คาปิตอลนะครับคันนี้ กับเจ้าของแค่มือเดียวสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทพยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถนะครับหรือไฟแนนซ์ก็ทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามครับหรือ add ไลน์หาผมเบอร์นี้ได้นะครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันนะครับ มาต่อกันครับคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับเบนซินคัตของตัว Duo วี ที ไอ ตัวใหม่ครับขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับรหัสเครื่องครับ หนึ่ง แซด อาร์ เอฟ บี ดี นะครับพร้อมขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนิวตันเมตรนะครับรายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะครับฝาครอบเครื่องมีให้นะครับคันนี้ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับหรือการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์นะครับ ดูได้จากตัวรอบเครื่องเลยนะครับรอบเครื่องเดินนิ่งๆปกตินะครับไม่มีรอยของการซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องไม่มีประวัติของการติดแก๊สนะครับคันนี้ รถครับจากหน่วยงานครับคันนี้รถมือเดียวนะครับกสมนะครับผมทำการชำระล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับให้ดู detail ของตัวงานฝากระโปรงเลยหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับด้านบนด้านล่างนะครับตะเข็บซิลิโคน ผมเอามือจิกครับเข้าเหมือนเดิมนะครับตะเข็บซิลิโคนเดิมๆรถไม่มีการทำสีเพิ่มเติมมานะครับคันนี้ตะเข็บซิลิโคนเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆรอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับดูเจาะกลมคมสวยๆสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบครับสติ๊กเกอร์ของตัวข้อควรระวังฉนวนกันความร้อนด้านหน้ามีให้ฝากระโปรงด้านหน้าเดิมๆดูเจาะกลมคมสวยๆนะครับ งานฝั่งขวานะครับให้ดู หัวน็อต ไม่มีรอยขยับนะครับหรือการขันของตัวงานชุดประแจครับด้านใน เย็นสันหัวน็อตคมๆนะครับเดิมๆนะครับเบ้าโช้ครอยเม็ดอาร์คกลมเดิมนะครับระบบของตัวชุดเบรก เอ บี เอส ครับมีให้นะครับ สาม อาร์ อยู่ชัดเจนรูเกาะรูเจาะกลมคมสวยๆนะครับคานด้านหน้า body เดิมๆดูนะครับ ด้านหน้าไม่มีรอยของการชนโครงสร้างของตัวงานด้านหน้าหรือการถอดของตัวแผงหม้อน้ำมานะครับดูเจาะกลมคมสวยๆนะครับฝั่งซ้ายนะครับคานด้านหน้า สาม แอล นะครับยังอยู่ชัดเจนนะครับเหมือนเดิม เบ้าโช้คฝั่งซ้ายครับกลมเดิมนะครับหัวน็อตด้านในไม่มีรอยขยับนะครับหรือการขันของตัวงานชุดประแจนะครับ แบตเตอรี่นะครับผมทำการเช็คค่า ซี ซี เอ ให้นะครับถ้าไม่ถึงมาตรฐานผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าแบตเตอรี่เกินหนึ่งปีผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ให้อีกเช่นกันนะครับ เรามี warranty ดูแลหลังการขายนะครับสามสิบวันนะครับเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่นะครับถ้าลูกค้ามีปัญหาสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีให้จ่ายทั้งสิ้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับหรือกำลังมองหาครับรถเก๋งขนาดกลางนะครับไว้ใช้งานนะครับกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ครับปี สองพันสิบแปด นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพันหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นนะครับสี่ปีนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะครับโทษทีครับดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารนะครับที่บริษัทแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับเราคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นเรามีแถมฟรีครับบริการดิวสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีนะครับและแถมบัตรน้ำมันให้ลูกค้าอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามนะครับรับชมเหมือนทางช่องเม้งเพชรยนต์รถอัลติสมือสองนะครับ อี พี หน้านะครับเรามีรถอัลติสคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพเดิมสวยๆนะครับเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ